อดีตเมียพระเอกแพลนส่งลูกชายคนโตบินไปเรียนที่ต่างประเทศ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุด strong สำหรับพลอยพัชรา อดีตภรรยาพระเอกดังปีเตอร์คอปไดเรนดัน โดยในตอนนี้ลูกๆทั้งสองคนอย่างน้องเพนเตอร์และภูมาเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว โดยเฉพาะน้องเพนเตอร์ที่ตอนนี้เก่งมาก และได้เข้าร่วมรายการ Master Chef Junior ด้วย ล่าสุดพลอยพัชราได้ควงลูกชายมาให้สัมภาษณ์ออกสื่อด้วยว่าเรื่องเข้าวงการของลูกต้องแล้ว แต่ลูกเลยเราไม่อยากไปบังคับให้เขาทำ และตอนนี้พลอยกลับไปเป็นแอร์โฮสเหมือนเดิมแล้วลูกๆก็อยู่กับคุณแม่และพี่เลี้ยง สำหรับ plan การเรียนของลูกคุณแม่พลอยเผยว่าต้องรอลูกตัดสินใจหลังถามจะให้ย้ายไปเรียนที่เดนมาร์กเนื่องจากลูกมีสองสัญชาติ ไทย เดนมาร์ก แต่ถ้าจะให้ไปอยู่จริงๆ คงเป็นช่วงเข้ามัธยมต้น ซึ่งแพนเตอร์เป็นคนใฝ่ดีอยู่แล้ว อนาคตหรือชีวิตเขาเลยไม่กังวลรอแค่ลูกเลือก